สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะคาชิวะเรโซ 4-0 โดยทางด้านโยโกฮาม่านั้นได้ 4 ประตูครับจากทางด้านของแอนเดอร์สันโลเปสนาทีที่ 11 จากจุดโทษ นาทีที่ 65 และนาทีที่ 96 ส่วนอีกลูกหนึ่งนั้นนะครับได้จากทางด้านของนากาโต้นาทีที่ 43 จบเกมคู่นี้นะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะคาชิวะเรโซ 4-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ทางด้านคาชิวะเรโซอยู่อันดับ 11 ครับ 16 นัด 22 แต้ม ส่วนทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นอยู่อันดับ 13 14 นัด 20 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศ โอลิมเปียกอสครับ เสมอใน 90 นาทีฟิออเรนติน่า 0-0 ต้องต่อเวลาออกไปอีก 30 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านของโอลิมเปียกอสครับมาได้ประตูชัยนาทีที่ 116 นะครับ จากการทำประตูของอายุบอันคาบีจบเกมคู่นี้นะครับ โอลิมเปียกอสชนะฟิออเรนติน่าในช่วงต่อเวลาพิเศษ 1-0 ทำให้ทางด้านโอลิมเปียกอสนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองนะครับ มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจ ผลฟุตบอลออลสเวนส์คานของสวีเดน มอนบี้ชนะฮังเคน 2-1 ผลฟุตบอลเอลิทเทเลียนของนอร์เวย์บรานชนะเกาเกซุนนะครับไป 2-1 และโบโดกิมเสมอซานเดยอสไป 1-1 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ